สวัสดีค่ะ วันนี้หนูซื้อพิธีกับพี่ตัง family
พบกับช่องติมตังแฟม
ติมตัง family โอ้ย
อ้าวต่อไป
วันนี้หนูเป็นสมมุติปีปีอย่าว่าหนูเจ็บขานะ ไปด้วยมาฉัน ไป ไปดิ น้องหมาน้องหมาอะไรนั่งดิ ไปเถอะ
อะไรเราจะเปิดสมุดพูดได้ให้ฟังก่อนดูรถดิ มีรถอะไรมั่ง
นี่เหรอหนังสือเรียนของหนู มันได้เสียง
ลาก่อน
อ้าวยังไม่ได้เรียนเลยจะลาไปเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณครูอะไรผ่านหน้ากล้องเนี่ย
<laughs>
ผีหลอกเปล่า
เปิดดีๆเดี๋ยวขาด
อันนี้หน้าที่หนึ่งหน้าที่สองเนี่ยมันมีดูหน้าที่สามหน้าที่สี่หน้าที่ห้าหน้าที่หก หน้าที่เจ็ดหน้าที่แปดหน้าที่เก้าหน้าที่เก้านี่แหละ หน้าที่10มันเจอแล้วค่ะ ทุกคน ดูนี่หน้าที่เก้าได้เห็นเลขเก้าไหม และด้านหลัง แต่ อะไร
รถจักรยาน
<laughs>
รถจักรยานยนต์
โอ้ยฉันหลุดตกมือ
รถเก๋ง
อ้าวไม่มีเสียง
รถแท็กซี่ รถแข่ง
ไม่มีเสียงเลยอ่ะ
รถพยาบาล
ไม่อืม
อ้าว
รถจักรยานยนต์
นี่
รถตำรวจ รถดับเพลิง รถบรรทุกน้ำมัน รถยก
ไหน ไม่ต้อง
เครื่องขุด
ไปอันนี้เลย
รถยก รถตำรวจ รถบรรทุก
นี่
ตังยกกระติกน้ำแข็งมาให้มา
รถกู้ภัย
ตัง เดี๋ยวเร็วมาน้ำแข็งให้ตังอีกหน่อย
รถบรรทุกน้ำมัน
เรียกตังยกน้ำแข็งมา ตังยกน้ำแข็งให้ยายเร็ว
รถบรรทุกขนาดใหญ่ รถเมล์ รถไฟ เฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินรบ จานบิน
นี่ฉันไปเป็นมนุษย์ต่างดาวครับสวัสดี โอเค ประมาณนี้
เอาบ๊ายบาย
นี่
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe ให้ช่อง
ติมตังค์ family
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ